โอ๊ย กลิ่นอะไรเนี่ย เหม็นจังเลย
นี่ไง ดูสิ ขยะในโรงเรียนของเราเยอะมาก ๆ เลย แล้วขยะก็ล้นออกมาจากถังขยะด้วย เราควรทำยังไงดี
แล้วทำไมไม่ประยุกต์กับเรื่องที่เราเรียนล่ะ
วิชาออกแบบของคุณครูรัตนาภรณ์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ ที่เป็นเครื่องบีบอัดขยะใช่มั้ย
ใช่ใช่
งั้นเราไปทำกันเลย ว่าแต่เราจะทำเครื่องบีบอัดขยะแบบไหนดี
แบบคานดีไหม ง่ายดี
ก็ดีนะ
แล้ววัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างล่ะ
ถังขยะที่เหมาะสม สเปรย์ อุปกรณ์งานช่างพื้นฐาน
เค งั้นเราไปซื้ออุปกรณ์มาทำกันเถอะ
Let's go!
มา เรามาเริ่มทำกันเลย
แล้ววิธีการทำเครื่องบีบอัดขยะมีอะไรบ้างล่ะ
งั้นเรามาดูกันเลย การทำเครื่องบีบอัดขยะแบบคาน หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์งานช่าง เหล็กและถังขยะที่เหมาะสม สเปรย์ อุปกรณ์งานช่างพื้นฐาน สอง เตรียมเหล็กที่มีอยู่ ซึ่งประกอบด้วยสองส่วน คือ ส่วนของกรอบถัง โดยตัดเหล็กให้ได้ตามความกว้างของขนาดถังจนไปถึงความสูงของปากถัง ส่วนของคันโยก ให้ตัดเหล็กตามขนาดที่ต้องการ สาม เชื่อมต่อเหล็กส่วนของกรอบถังและคันโยกเข้าด้วยกัน สี่ เมื่อประกอบส่วนของกรอบของถังและคันโยกเข้าด้วยกันเสร็จแล้ว แล้วนำมาพ่นสีสเปรย์เพิ่มความสวยงามและป้องกันการเกิดสนิม ห้า เมื่อทำเสร็จแล้วควรพักทิ้งชิ้นงานไว้ประมาณ สามสิบ นาที เย้เย้เย้ เสร็จแล้ว พื้นที่ของโรงเรียนเราสะอาดแล้ว
ใช่ ไม่มีปัญหาขยะแล้ว แถมยังไม่ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนอีกด้วย
เนี่ยต้องขอบคุณวิชาออกแบบของคุณครูรัตนาภรณ์ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้
ใช่เลย เครื่องบีบอัดขยะมีประโยชน์มากๆเลยนะ เช่น ขยะที่ถูกบีบอัดเป็นก้อนขนาดเล็กลง ทำให้การจัดการขยะรีไซเคิลได้ง่ายยิ่งขึ้น ปริมาณขยะถูกบีบให้มีขนาดเล็กลง ทำให้ลดพื้นที่ว่างในถังขยะได้ ทำให้ถังขยะสามารถบรรจุขยะได้เยอะมากขึ้น การลดรอบในการขนส่งขยะรีไซเคิลไปยังจุดต่างๆ การขนส่งลดลง ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการเกิดปัญหาภาวะโลกร้อน และการแยกขยะที่ต้นทาง ช่วยให้ได้ขยะรีไซเคิลที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น
เยี่ยมไปเลย
เย้